สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่ช่องไฮโลไฮเทคและเอ็ดช่างบอยนะครับ วันนี้เราจะมาชิงเบอร์หนึ่งประเทศไทยป๊อกเด้งนะครับ อ่า จะเล่นสามขานะฮะ
นี่ นี่เดี๋ยวมาชิงเบอร์หนึ่งประเทศไทยเล่นเล่นสามขาพอป๊อกเด้งอ่ะใครเป็นเจ้าอ่ะ
มาเดี๋ยวผม
อ่ะให้เป็นเจ้าอ่ะ ป๊อกเด้งสับแจกเลยชิงเบอร์หนึ่งประเทศไทยนี่มีเซียนไพ่มารวมตัวกันวันนี้นะครับ
มีแต่หน้าเสือดีๆทั้งนั้นนะฮะ
เอาเลยนะ
เออ สามขา ขอสี่ขาแล้วกันเดี๋ยวตากล้องด้วย
อ่า
โอเค
อ่าตากล้องด้วย
ลุยเลยฮะ
อ่า เอาจะจะ
ฟับ โอ้สบายใสใส
โอ้โห
ใสใสเนี่ย นี่อ่ะจะมือแต้มอ่ะเปิดให้ตากล้องเนาะ
โอ้โห
โอ้ ตากล้องตากล้อง โอ้ตากล้อง ตากล้องบ่มีแต้มเหรอ โอ้ตากล้องปอกเก้าสองเด้ง
โอ้โห
อ๋อ
โดนสองขานี่โดนโดนเยอะเลย
อ๋อนี่ นี่ อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งประเทศไทยอันนี้เบอร์สอง อันนี้สุดท้ายโม่เจ้ามือ ไปอีกเปิดหนึ่ง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าไปเลยนะครับ
ชิมเบอร์หนึ่ง
โอ้โห
โอ้มันครับ โอ้ปกแปดสองเด้งเลยว่ะ ปกแปดสองเด้งเลย นี่ทีเด็ดของเรา นี่ปลาเก้าเดี๋ยวรุ่นให้ตากล้องมัน
เบอร์หนึ่งประเทศไทยอีกแล้ว
ตากล้องมาทำเหนียวว่าล่ะย่อมนี่ปลาเก้าสองเด้ง
เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สอง
นี่
นะครับอันนี้ท้ายๆเลยไม่ต้องพูดถึง
นะ
นะครับ
ถ้าเกิดใครอยากเล่นเป็นนะครับใครอยากเล่นลักษณะเหมือนของผมเป็นที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นะครับอ่ามันจะมีลักษณะเป็นเสื้อลักษณะแบบนี้เล่นง่ายๆครับตัวนี้ เสื้อลักษณะแบบนี้แผลสวยนะครับเสื้อยืดแบบนี้มันจะมีเสื้อคอปกกับเสื้อยืดนะครับอันนี้ถ่ายให้ดูก่อนเสื้อยืดก่อนเสื้อคอปกเดี๋ยวถ่ายดูทีหลังเดี๋ยวจะเป็น อี พี หน้านะครับ